มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มิไป ตัณหาหน่วงหนัก หน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปมิได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูก ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สินสลิงคาร จงสละเสียเถิด จะได้ไปนิพพาน ข้ามพ้นภพสาม ยามหนุ่มสาวน้อย หน้าตาช่ำช้อย งามแล้วทุกประการ แก่เท่าหนังยาน แต่ล้วนเครื่องเหม็น เอ็นใหญ่เก้าร้อย เอ็นน้อยเก้าพัน มันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยขบทั้งตัว ขนคิ้วก็ขาว ในตาก็มัว เส้นผมบนหัว ดำแล้วกลับงอก หน้าตาเว้าวอก ดูหน้าบัดสี จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้โรย ไม่มีเกสร จะเข้าที่นอน พึงสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอนัตตา เราท่านเกิดมา รังแต่จะตาย ผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้น มิติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้าหนี เขาเหม็นซากผี เปื่อยเน่าผุพอง หมู่ญาติพี่น้อง เขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้ แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ชายเขียว เหลียวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้ง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่งกันกิน ดูน่าสมเพช กระดูกกูเอ๋ย เรี่ยรายแผ่นดิน แร้งกาหมากิน เอาเป็นอาหาร เที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นมินาน มิเห็นลูกหลาน พี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเขา จับเจ้าเรียงกัน เห็นแต่นกแสก ร้องแรกแหกขวัญ เห็นแต่ฝูงผี ร้องไห้หากัน มนุษย์เราเอ๋ย อย่าหลงกันเลย ไม่มีแก่นสาร อุตส่าห์ทำบุญ ค้ำจุนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้านิพพาน อหังวันทามิสัพพโส อหังวันทามินิพพานะปัจจโยโหตุ สังขารร่างกายต้องตายเป็นผี อยู่ในโลกนี้ ไม่มีแก่นสาร ทรัพย์สินเงินทองเป็นของสาทาน ไม่ใช่ของท่านลูกหลานต้องลา อย่ามัวประมาท โอกาสยังมี อย่าหลงโลกี จะมีปัญหา โลกนี้แท้จริงเป็นสิ่งมายา เป็นสิ่งลวงตา ใช่ว่าจีรัง สังขารร่างกาย อยู่ไม่กี่ปี ก็ตายเป็นผี ไม่มีความหวัง เกิดแก่เจ็บตาย ร่างกายผุพัง ทุกวันเดินทาง สู่ยังกองฟอน จะห้ามไม่ฟัง จะรั้งไม่หยุด เป็นสิ่งสมมติ ตามพุทธสอน อำนาจใดๆ อย่าไปวิงวอน ให้ช่วยเราตอน ที่วันสิ้นใจ สังขารเรานี้ เป็นที่สังเวช มันเป็นสาเหตุ สังเกตเอาไว้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ปวดร้าวอาลัย หิวอิ่มเกินไป ก็ไม่อยู่นาน หนาวก็จะตาย ร้อนไปก็แย่ ลำบากแท้ๆ นี่แหละสังขาร ต้องกินต้องถ่าย ทนไปทุกวัน ดูน่าสงสาร คิดกันให้ดี สังขารร่างกาย ทั่วไปเน่าเหม็น มีของกากเดน มองเห็นทุกที่ ไหลเข้าไหลออก ย้อนยอกมากมี ล้วนเป็นสิ่งที่ มีอยู่ทั่วกัน น้ำเลือดน้ำหนอง ล้วนของปฏิกูล ไหลมาเป็นมูล พอกพูนหลายชั้น ข้างนอกเน่าเหม็น มองเห็นทุกวัน อีกข้างในนั้น ล้วนขั้นไม่งาม สังขารร่างกาย ไม่ใช่ตัวตน เกิดมาเป็นคน ไม่พ้นโดนหาม ต้องนอนเปลือยกาย ให้ไฟลุกลาม เมื่อเจ้าโดนหาม สู่เชิงตะกอน ผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกัน อย่าหลงสังขาร ปลงกันไว้ก่อน ลูกหลานหญิงชาย ส่งได้แน่นอน ก็แค่กองฟอน แล้วย้อนกลับมา สังขารร่างกาย ล้วนตายเป็นศพ ถูกแผ่นดินกลบ อยู่ในป่าช้า มูลหนอนชอนชัย ตอมไตกายา เป็นเหยื่อนกกา หมู่หมาในดง กระดูกเกลื่อนกลาด เรี่ยราดทั่วไป เอ็นเล็กเอ็นใหญ่ ไร้จุดประสงค์ ต้องถูกทอดทิ้ง นอนกลิ้งในดง เป็นป่ารกพง เฝ้าดงกันดาร กระทำให้แจ้ง เจาะแทงตลอด ให้จิตนี้ปลอด หลุดรอดสังขาร หยุดความกระหาย มุ่งไปนิพพาน ไม่หลงสังขาร ทั่วกันด้วยเถิด จะได้หยุดเกิด มันไม่ประเสริฐ ตราบใดยังเกิด อยู่ในสงสาร รีบภาวนาเพื่อละอัตตา ข้ามพ้นมายา ทั่วหน้ากันเถิด สังขารร่างกายต้องตายเป็นผี อยู่ในโลกนี้ ไม่มีแก่นสาร ทรัพย์สินเงินทอง เป็นของสาธาร ไม่ใช่ของท่าน ลูกหลานต้องลา อย่ามัวประมาท โอกาสยังมี อย่าหลงโลกี จะมีปัญหา โลกนี้แท้จริง เป็นสิ่งมายา เป็นสิ่งลวงตา ใช่ว่าจีรัง สังขารร่างกาย อยู่ไม่กี่ปี ก็ตายเป็นผี ไม่มีความหวัง เกิดแก่เจ็บตาย ร่างกายผุพัง ทุกวันเดินทาง สู่ยังกองฟอน จะห้ามไม่ฟัง จะรั้งไม่หยุด เป็นสิ่งสมมติ ตามพุทธสอน อำนาจใดๆ อย่าไปวิงวอน ให้ช่วยเราตอน ที่นอนสิ้นใจ ยามตายเป็นผีจากหนีลูกหลาน เขาหามจากบ้านสู่เชิงตะกอน บางทีเขาฝังที่ยังป่าช้า เป็นเหยื่อหมูหมา นกกาและหนอน เปื่อยเน่าผุพอง พี่น้องอาวรณ์ เป็นสิ่งแน่นอน เมื่อตอนหลับตา เจ้ามาตัวเปล่า จะเอาอะไร เอาไปไม่ได้ หรอกท่านเจ้าขา ต้องไปตัวเปล่า อย่างเจ้าเกิดมา อย่าหลงบูชา ยึดว่าของเรา เมื่อวันตายจาก เงินมากแค่ไหน ใช่ซื้อเจ้าได้ ไม่ใช่ของเจ้า ทรัพย์สินเงินทอง เป็นของชั่วคราว ตายแล้วก็เปล่า ของเขาต้องคืน ขอยืมโลกใช้ อย่าไปโศกา ว่าเป็นของเจ้า เจ้าอย่าขัดขืน ที่ดินหลายแปลง ต้องแบ่งเวรคืน สุดจะขัดขืน ต้องฝืนอาลัย ต้องเฝ้าป่าช้า อย่างน่าสงสาร ในถิ่นกันดาร ลูกหลานหนีหาย อยู่ในป่ารก กับนกหมาใน ที่ร้องก้องไพร อยู่ในดงดอน เมื่อยามดึกดื่น ก็ตื่นขึ้นมา เหลียวซ้ายแลขวา ช่างน่าสังหรณ์ เห็นแต่นกเขา จับเจ้าบนคอน นกแสกพังพร ต่างจรหากิน มองไม่เห็นใคร อยู่ในป่าช้า นกแขกพังพร ต่างจรหากิน มองไม่เห็นใคร อยู่ในป่าช้า เห็นแต่หมูหมา ช่างน่าทวิน กระดูกของตน หักหล่นบนดิน ถูกหมาแย่งกิน อย่างสิ้นอาลัย กายนี้ไร้ค่า อย่างน่าสมเพช ดูแล้วสังเวช ทุเรศไม่หาย หลงรักหลงชัง เหนี่ยวรั้งกันไป ล้วนแต่เหลวไหล อยู่ในมายา สังขารร่างกายไม่ใช่ตัวตน เกิดมาเป็นคน ไม่พ้นโดนหาม ต้องนอนเปลือยกาย ให้ไฟลุกลาม เมื่อเจ้าโดนหาม สู่เชิงตะกอน ตอนมีชีวิต ต่างคิดยึดมั่น ของแกของฉัน พากันเดือดร้อน โมโหโทสัน หลายชั้นหลายตอน ไม่ฟังคำสอน ของศาสดา ยามตายเป็นผี ไม่มีที่พึ่ง เงินสักสลึง อย่าพึงถามหา ไม่ตามติดตน ที่ขนหามา ก็ต้องไร้ค่า เวลาสิ้นใจ แบมือให้เขา เอาน้ำช่วยรด เพราะว่าทั้งหมด เอาไปไม่ได้ ช่วยเป็นพยาน รู้กันทั่วไป ให้คนทั้งหลายจำไว้ทั่วกัน มีเพียงเท่านี้ เท่าที่เกิดมา มันเป็นมายา อย่างน่าสงสาร มาทำกุศล หนีพ้นกันดาร ไปสู่นิพพาน ทั่วกันแหละดี สละกิเลส เป็นเหตุให้ทุกข์ เป็นทางที่ถูก ตามพระองค์ชี้ วัฏฏะสงสารพอกันเสียที เรื่องโลกโลกี เท่าที่หลงมา รีบเดินทางที่ หลีกหนีจากทุกข์ เป็นทางที่ถูก พบสุขสดใส เป็นนิพพานัง ปรมังปัจจัย ทานศีลภาวนา ตลอดไปเถิดเอ่ย